คะ บทที่สิบสามใช่ไหมเราอ่านค้างไว้รอบที่แล้วคือบทที่สิบสามเนาะเรื่องการกระตุ้นพัฒนาการเด็กนะคะบทที่สิบสามเนี่ยก็จะเป็นการตัวอย่างการเล่นเพื่อฝึกทักษะและชีวิตประจำวันต่างๆหัวข้อนี้ดีมากๆเลย เพราะว่าการกระตุ้นพัฒนาการลูกนะคะเราจะเน้นเรื่องการเล่นร่วมเนาะเล่นสนุกไปด้วยกันเล่นเพื่อให้เขาสนุกแล้วก็เสริมพัฒนาการแก้ไขปัญหาที่ลูกติดขัดอยู่นะคะอย่างช่องครูแหม่มเนี่ยก็จะมีเด็กๆที่พัฒนาการช้าเยอะมากนะคะเด็กพูดช้าบ้างเด็กออทิสติกบ้างนะคะเด็กเด็กพิเศษนะคะคือต้องการการดูแลเป็นพิเศษนะคะบางคนเขาก็เก่งนะคะเขาจะมีเขาจะมีความมีพลังเยอะมีด้านที่ด้อยแต่มีด้านที่เก่งกว่าใคร อ้าวมาดูกันต่อนะคะบทที่สิบสามนะคะการเล่นก็มีหลายแบบเนาะ คราวนี้ ถ้าถ้าลูกเราเริ่มจดจ่อได้ดีแล้วนะคะเราก็เริ่มเล่นจากสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานี่แหละเห็นรถถ้าเด็กเริ่มยังไม่มีคำศัพท์เราก็เริ่มชี้เริ่มชี้กันนู่นนี่นั่นอุ้ยรถตักอุ้ยรถ อะไรเราก็ว่าไปนะคะหรือถ้าน้องๆเริ่มรู้จักสีแล้วนะคะเราก็เล่นเป็นเกมนะคะวิอยาก ใครจะเห็นสีแดงก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะเพื่อฝึกทักษะฝึกเอ่อ ความรู้ต่างๆสามารถเติมได้ตลอดเวลาเลยนะคะอย่าง อย่างเด็กๆที่กล้ามเนื้อไม่แข็งแรงใช่ไหมคะไปทางไปที่โรงพยาบาลนะคะคุณหมอก็จะประเมินใช่ไหมก็จะประเมินว่าเรียงบล็อกได้หรือยังกี่ชั้นก็ว่าไปนะคะเราก็ซ้อมไว้สินะคะซ้อมไว้ <laughs> ซ้อมไว้นะคะซ้อมไว้เราก็จะได้แบบพาลูกเล่นพาลูกหัดทำนะคะเป็นบล็อกไม้ก็ได้ก็จะมีความทนทานดีนะคะเล่นได้เรื่อยๆนะคะ เล่นได้จนถึง หกเจ็ด ขวบเอามาทีแรกก็ฝึกกล้ามเนื้อเพื่อวางนะคะกล้ามเนื้อมือเนาะ ต่อมาก็ฝึกเกี่ยวกับออกแบบไอเดียต่างๆนะคะการสร้างผลงานต่างๆใช้ได้หมดเลยนะคะถ้าไม่มีบล็อกไม้แบบนี้กล่องนมยังได้เลยนะคะกล่องนมกล่องต่างๆหรือแม้แต่กรณีที่เด็กๆที่แบบยังเคลื่อนที่เคลื่อนไหวใช้การเคลื่อนตัว ส่วนมากจะเคลื่อนตัวเล่นทั้งตัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้กล่องใช้กล่องกล่องใหญ่ๆกล่องพัสดุของเราเนี่ยทำความสะอาดดีๆนะคะแล้วก็มาแพ็คเอาของใส่ข้างในให้เขายกเรียงเรียงกันแบบนี้ก็ได้วางทับซ้อนกันแบบนี้ก็ได้ของเล่นกล่องกระดาษแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวปักหมุดตะกร้าของเอ่อ อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้แนะนำอันนี้ใช้ได้นานมากแล้วก็ทนมากเพราะว่ามีคำศัพท์ด้วยนะคะมีคำศัพท์ด้วยแล้วก็มีอักษรด้วยแล้วก็เป็นเป็นสี่เหลี่ยมนะคะเป็นสี่เหลี่ยมเป็นไม้ใช้ได้นานนะคะ อ่ะการเล่นใบ้คำเล่นทายสถานที่ต่างๆนะคะการฝึกลูกอ่านหนังสือโดยธรรมชาติเนี่ยไม่ต้องบังคับนะคะก็อย่างที่บอกเอ่อความสนุกความน่าสนใจชวนให้อยากเล่นนะคะแล้วก็ เดี๋ยวนี้นะคะเราเน้นการอ่านนิทานให้เด็กๆฟังต้องก่อนนอนใช่ไหมคะเน้นอ่านนิทานให้เด็กๆฟังก่อนนอนพอเน้นไปเรื่อยสม่ำเสมอแล้วน้องเขาก็จะอยากเป็นคนรักการอ่านนะคะอยากอ่านหนังสือมากขึ้น เดี๋ยวยกตัวอย่างยกตัวอย่างมีบ้านหนึ่งนะคะปรึกษาว่า ลูกอ่ะไม่ยอมทำการบ้านเลยไม่ยอมอ่านหนังสือเลยจะทำยังไงดีนะคะน้องก็จะมีพัฒนาพัฒนาการช้านิดหน่อยเนาะ ถ้าได้เทคนิคจากที่นี่ไปนะคะ จากการกระตุ้นเด็กพัฒนาการช้าถ้าลูกๆเราอ่ะปกติดีทุกอย่างนะจะกระตุ้นได้เร็วกว่าด้วยนะคะ คราวนี้ ครูก็เลยดูว่าการสอนเป็นยังไงถ่ายคลิปมาให้ดูหน่อยสิคะการสอนเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็แบบว่าบังคับกันสุดฤทธิ์เลยเนาะ ทำสิเขียนให้มันสวยๆอันนี้ไม่ถูกลบออกเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็บอกว่าเอาใหม่ดีกว่าถ้าสมมติว่านะคะ กำลังฝึกเขียนหัดเขียนนะคะหัดเขียนกับลูกๆอะไรอย่างเงี้ยน้องๆที่กำลังฝึกเขียนอยู่กล้ามเนื้อมือยังก็ไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะอย่างกอไก่เขากอไก่แบบนี้บ้างกอไก่แบบนี้บ้างกอไก่ขยึกขยือบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าตัวไหนสวยเนาะถ้าตัวไหนสวยเราก็ชมตัวนั้นนะคะโอ้กอไก่ตัวนี้สวยมากเลยลูก ตัวนี้สวยโอ้โหดูสิสวยจริงๆลูกทำแบบตัวนี้นะลูกนะสวยมากเลยลูกเก่งมากลูกเก่งมากนะคะชื่นชมนะคะชมในสิ่งที่ทำได้ชมในสิ่งที่อยากให้เป็นนะคะเขาก็จะอยากเขาก็มีแรงบันดาลใจมากขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาลบตัวนี้ออกดีกว่าอู้ตัวนี้มีหางออกมาด้วยลบออกลบออกอู้เขียนสวยๆนะลูกนะอืมเก่งและเก่งและเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย คราวนี้เรื่องของความรู้สึกเนี่ยก็สำคัญนะคะ อย่าลืมว่าเวลาที่โดนบังคับอ่ะโอ้โห ถ้าโดนบังคับอยากทำไหมคะไม่อยากทำเนาะไม่อยากทำไม่อยากเอ่อ ไม่อยากทำการบ้านต่อไม่อยากอ่านต่อเพราะว่าเสียใจแล้วไงไม่สนุกแล้วโดนดุอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราสนุกไปด้วยกันนะคะสนุกไปด้วยกันชื่นชมให้กำลังใจเด็กๆเขาก็อยากทำต่อค่ะพออยากทำต่อต่อไปการสอนการบ้านอะไรต่างๆก็เป็นเรื่องที่ เรื่องที่ง่ายละ ช่วงแรกอาศัยความพยายามช่วงต่อๆมาเนี่ยเขาก็จะอยากทำด้วยแรงบันดาลใจแล้วก็มีคุณแม่มีคุณพ่อคอยดูแลอะไรอย่างเงี้ยเขาจะโอ้อยากทำมากขึ้นเนาะ บางบ้านนะ บางบ้านแบบว่าพอเปลี่ยนวิธีเปลี่ยนคำพูดนะคะเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งทำลูกกินข้าวก่อนการบ้านอย่าเพิ่งนะอ่ะลูกอย่าเพิ่งทำการบ้านไปเล่นก่อนไปลูกเดี๋ยวค่อยทำก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็มีนะเพราะแค่เปลี่ยนคำพูดนะคะเปลี่ยนท่าทีนะคะคือเขาอยากเขาอยากเป็นที่รักนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะเด็กๆอยากเป็นที่รักอยากให้คุณพ่อคุณแม่รักอยากให้คุณพ่อคุณแม่ชื่นชมเราก็เลือกชื่นชมเฉพาะสิ่งที่เราอยากให้ลูกเป็น เขียนสวยแล้วก็ชมอูตัวนี้สวยมากแม่ชอบ เก็บของเป็นระเบียบเราก็ชมอู้ วันนี้เก็บของเป็นระเบียบมากๆเลย โอ้โห ลูกวางรองเท้าสวยมาก ลูกจัดเองเหรอเนี่ย ลูกเก็บรองเท้าสวยมากเลยนะ เราก็ชม ชมในสิ่งที่เราอยากให้ลูกเป็น อยากให้ลูกทำนะคะ ไปหน้าต่อไปนะคะ การปิดตาคำทางนะคะ การเล่นแบบนี้เนาะ อันนี้เขาจะได้ฝึกเรื่องการทรงตัวด้วย แล้วก็ฝึกเรื่องประสาทสัมผัสด้วยนะคะ ลูกจะรู้จัก รู้จะเห็นว่าคนที่มองไม่เห็นรู้สึกยังไงนะคะ ฝึกให้รู้จักเห็นอกเห็นใจคนอื่นด้วย ฝึกให้รู้จักระมัดระวังถนอมดวงตา ดวงตาเนี่ยสำคัญยังไงนะคะ เราสามารถสอดแทรก สอดแทรกสิ่งที่เราจะสอนลงไปในเกมการเล่นได้นะคะ เกมแข่งกันแต่งตัวเวลาลูกจะไปโรงเรียนน่ะ แต่งตัวยากใช่ไหม ถ้าเราบังคับขู่เข็นมากเนี่ย เขาก็ร้องไห้งอแงไม่อยากแต่งตัวไม่อยากทำอะไรทั้งนั้น ถ้าเปลี่ยนเรื่องยากๆมาเป็นเกมนะคะ เขาก็จะสนุกมากขึ้นนะคะ อ่า เล่มนี้ เล่มนี้เป็น Ebook นะคะ เล่มนี้เป็น Ebook เนาะ ก็จะมีรูปแบบมีตัวอย่างการเล่นเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ คราวนี้นะคะ สิ่งที่ครูแหม่มฝากให้เสมอก็คือโรงเรียนแห่งแรกคือบ้านนะคะ ลูกจะเรียนรู้ได้ดีที่สุด ขอให้เราเชื่อว่าเราทำได้ ลูกทำได้นะคะ ครูแหม่มเองเป็นนักกระตุ้นพัฒนาการเด็กนะคะ จะเน้นการให้คำปรึกษาสำหรับกระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านของเรานะคะ เพราะว่าเรารอทางโรงพยาบาลคลินิกอย่างเดียว หรือรอครูฝึกอย่างเดียวจะเป็นเรื่องที่ยากและช้านะคะ จะใช้เวลานานเกินไป แต่ถ้าเราปรับบ้านให้มีความสุขนะคะ มีความสุขสนุกไปด้วยการฝึกฝนเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่องเนี่ย น้องจะสบายใจอุ่นใจนะคะ แล้วเขาจะมีแรงบันดาลใจอยากทำมากขึ้นนะคะ อย่างตัวอย่างเนี่ยนะคะ อย่างตัวอย่างเนี่ยมักจะเป็นคำที่ครูแหม่มใช้สม่ำเสมอเลยนะคะ <laughs> ใช้ตลอดนะคะ สนุกสนานสม่ำเสมอ ทำบ่อยทำซ้ำนะคะ ฝึกฝนเรียนรู้เนาะ ครั้งหนึ่งมีคุณแม่บอกว่า ไม่คิดว่าน้องจะทำได้ค่ะ แม่ดีใจมากๆเลย คุณแม่ยิ้มดีใจปลื้มกับการเลิกแพมเพิร์สของลูกสาววัยห้าขวบ ที่มีภาวะออทิสติกได้ภายในหนึ่งสัปดาห์นะคะ ภายในหนึ่งสัปดาห์ คือ คือเรื่อง เรื่องก็มีอยู่ว่าเมื่อเราอยู่กับลูกเป็นเวลานานๆ แล้วก็ใช้ ใช้เพิร์สต่อเนื่อง แล้วก็เราเองก็ ไม่ได้มีเวลามาฝึกลูก แล้วก็ไม่มั่นใจในตัวเอง ไม่ได้ ไม่มั่นใจในตัวลูก ก็ไม่ได้ลงมือฝึกใช่ไหมคะ พอไม่ได้ลงมือฝึกปุ๊บนะคะ คิดว่าโอ้คงใช้เวลานานคิดว่าลูกคงทำไม่ได้แต่พอเราลงมือทำสม่ำเสมอนะคะเด็กๆเขาจำได้ค่ะเขาทำได้นะคะเด็กบางคนบางเรื่องอ่ะ จำได้ไวมากทำได้รวดเร็วมากนะคะแต่บางคนอาจจะใช้เวลาเนาะ โอเคไปต่อนะคะ สิ่งสำคัญคือนะคะสนุกสนานสม่ำเสมอทำบ่อยทำซ้ำฝึกฝนเรียนรู้นะคะเอาที่เราพร้อมนะคะพอเราพร้อม ลูกก็จะพร้อมนะคะดูว่าพัฒนาการลูกไปถึงไหนแล้วนะคะทำได้ไหมใครคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนมีคำถามเกี่ยวกับพัฒนาการสามารถสอบถามได้เลยนะคะ บทที่สิบห้าค่ะและวิธีและตัวอย่างการเล่นใช้เวลาอ่านนิทานร่วมกันนะคะบทนี้มาพูดถึงเรื่องการปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้กับลูกๆอันนี้คุณพ่อคุณแม่หลายคนแบบ ลูกอ่านนิทานไม่ได้เลยค่ะอ่านแล้วลูกไม่อยู่เลยค่ะคุณครูลูกไม่ฟังเลยนะคะแต่พอเมื่อทำบ่อยทำซ้ำทำเรื่อยๆนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะมีการเปลี่ยนแปลงให้เห็นภายในหนึ่งสัปดาห์เชื่อครูค่ะ ลงมือทำนะคะแล้วก็ทำทุกอย่างให้มันเป็นเรื่องที่ผ่อนคลายนะคะผ่อนคลายและมีความสุขเวลาที่บ้านน่ะ ถ้าลูกยังเล็กอยู่ยังกำกับตัวเองได้ไม่ดีนักนะคะ ยังกำกับตัวเองได้ไม่ดีนักเราอ่ะ ให้โอกาสลูกได้เรียนรู้นะคะให้โอกาสลูกได้เรียนรู้บทนี้มาพูดถึงเรื่องการปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้กับลูกๆกันนะคะคุณพ่อคุณแม่หลายๆบ้านวาดฝันอยากให้ลูกเป็นเด็กเรียนเป็นเด็กที่ชอบอ่านหนังสือแต่ตัวเองไม่เคยอ่านหนังสือให้ลูกเห็นเลยสักครั้งก็ยากที่ลูกๆจะรักการอ่านหนังสือฉะนั้นถ้าอยากให้ลูกชอบการอ่านหนังสือคุณพ่อคุณแม่ต้องเป็นนักอ่านตัวยงเช่นกันค่ะ สำหรับผู้เขียนเองง่ายๆเลยค่ะถ้าอยากให้ลูกอ่านหนังสือถ้าเราไม่ใช่หนอนหนังสือเราก็ควรแบ่งเวลาสักช่วงหนึ่งที่เราว่างอยู่กับลูกเพื่ออ่านหนังสือร่วมกันนะคะเห็นโค้ดลับตรงนี้ไหมคะเราไม่ใช่นักอ่านหนังสือตัวยงแต่ ลูกกำลังจะต้องเข้าเรียนนะคะกำลังจะต้องเข้าเรียนกำลังจะต้องเรียนรู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเราก็แบ่งเวลาค่ะ หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีก็ได้ก่อนนอนนะคะใช้เวลาอ่านหนังสือร่วมกันเนาะ สำหรับผู้เขียนเริ่มด้วยการอ่านหนังสือให้ลูกฟังแรกๆเราก็เริ่มจากหนังสือที่เราเลือกให้ลูกก่อนเพราะ ลูกยังเลือกหนังสือไม่เป็นนะคะ เราอยากปลูกฝังลูกเรื่องการเอาหนังสือเรื่องนั้นมาอ่านให้ลูกฟังก่อนนอนจะเป็นหนังสือนิทานส่งเสริมจินตนาการหนังสือนิทานส่งเสริมลักษณะนิสัยหรือเทพนิยายก็เอาที่คุณพ่อคุณแม่สะดวกตอนที่ลูกยังอ่านไม่เป็นนะคะพอลูกโตพอจะเดินไปไหนมาไหนได้เราก็เริ่มอ่านหนังสือหรือเริ่มอ่านหนังสือออกแล้วรู้จักการเลือกของแล้วนะคะเราก็เริ่มให้ลูก เลือกหนังสือเองและคราวนี้พาลูกไปเลือกซื้อหนังสือด้วยตัวเองนะคะ คราวนี้ครูแหม่มแนะนำหน่อยนะคะ ขอแนะนำหนังสืออย่าง เริ่มเริ่มนะคะ เด็กๆที่เพิ่งเริ่มอ่านหนังสือนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ทิพย์ ดีใจจังเลยนะคะ อ่า คุณแม่ยืนยันเลยว่าการอ่านหนังสือร่วมกันนะเป็นเรื่องที่ดีได้ผลมากนะคะ แรกๆนะคะ หนังสือเริ่มต้นนะคะของเด็กๆ ควรจะเป็นหนังสือภาพนะคะ เป็นหนังสือภาพ มีภาพเยอะ มีภาพน่าสนใจ เพราะว่าเป็นการกระตุ้นการพูดนะคะ อย่างหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือของครูแหม่มเองนะคะ เป็นหนังสือของครูแหม่ม ครูแหม่มออกแบบเองเพื่อกระตุ้นการพูดนะคะ แล้วหนังสือภาพนี่แหละ เรามีเรื่องเล่าเยอะแยะเลย พอไปสักพักหนึ่งเขาเจอภาพ เขาก็จะมีทั้ง อยากถามว่านี่อะไรนั่นอะไร เราก็ต่อเนื่องไปถึงเรื่องของการร้องเพลงได้ด้วยนะคะ แล้วหนังสือเล่มนี้ก็จะเป็นบันทึกนะคะ บันทึกของคุณแม่ที่เฝ้าดูพัฒนาการของลูกๆนะคะ แล้วก็ครูแหม่มก็จะมีเวิร์กช็อปให้ ยี่สิบเอ็ด วัน คุณพ่อคุณแม่จะได้ สังเกตลูกนะคะ สังเกตแม้กระทั่งการกิน การรับกลิ่นรับรสนะคะ เวลาลูกไม่ทานอาหารจะต้องแก้ไขยังไงนะคะ เราก็มาแก้ด้วยเอ่อ sensory ระบบประสาทรับรู้ต่างๆนะคะ หนังสือแรกแรกแรกเริ่มของเด็กๆ ควรจะเป็นหนังสือภาพนะคะ เป็นหนังสือภาพก่อนนะ คราวนี้นะคะ คุณแม่ทิพย์บอกว่าอ่านหนังสือด้วยกันได้ผลจริง บ้านนี้ชอบอ่านหนังสือมากๆ คุณพ่อคุณแม่ติดตามคุณแม่ทิพย์ได้เลยนะคะ คุณแม่ทิพย์เอ่อเลี้ยงน้องดีมาก แล้วก็ กระตุ้นพัฒนาการถึงไม่ได้มีเวลาร่วมกันตลอดเวลา ก็สามารถจัดสรรเวลาเพื่อกระตุ้นพัฒนาการลูกได้นะคะ คุณแม่อ่านแล้วพรุ่งนี้ต้องเป็นคนอ่านให้คุณแม่ฟังบ้างนะคะ อันนี้ในกรณีที่ลูกเริ่มเริ่มอ่านได้แล้วเนาะ การออกอ่านออกเสียงทำสีหน้าท่าทางให้ดูน่าสนใจและน่าตื่นเต้น ลูกก็จะกระตือรือร้นที่จะมาฟังและอ่านหนังสือด้วยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่ามี acting เนาะ มี acting มีการแสดงเกิดขึ้น มีน้ำเสียงโทนเสียงนะคะ โทนเสียงแบบว่าเสียงอ่อน เสียงสอง เสียงน่ากลัว เสียงที่ต้องตั้งใจฟัง เสียงตื่นเต้นอะไรต่างๆนะคะ เราจะต้องปรับโทนเสียงให้ได้นะคะ เพราะว่าเราอ่ะจะต้องมีธรรมชาติให้น่าสนใจเนาะ ถ้ายิ่งยิ่งเด็กๆที่ดูติดมือถือติดทีวี YouTube มานะ เราจะต้องสร้างความน่าสนใจนะคะ แต่ในกรณีที่ลูกเป็นเด็กพิเศษนะคะ เราก็มาสังเกตอีกอย่างหนึ่งว่าลูกโอเคไหม การฟังของลูกเป็นยังไงบ้างนะคะ ลูกชอบแบบไหนนะคะ ลูกชอบแบบไหน ลูกสนใจแบบไหน ลูกชอบเสียง อ่อนโยนหรือเปล่านะคะ หรือลูกชอบเสียงแบบว่าสนุกสนานตลกตลกอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องดูนะคะ ปรับใช้เนาะ